ว่ามึงอธิบายยังว่าว่าพี่เป็นใครหามึงอธิบายอธิบายแล้วค่ะอธิบายแล้วค่ะมันก็บอกขอมามามา come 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 take a photo หัวมันถามหัวมันถามว่าใครอ่ะบอกอีนี่มึงอะไรมึงอะไรแล้วเขาก็ไม่ถ่ายกูก็อายอีกแล้ว สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะแหมวันนี้ขอพูดกับพี่น้องที่เป็นไกด์หน่อย ผมปวดหัวเมื่อกี้นี่ก็อีกรอบหนึ่งแล้วนะ ก็เอาฝรั่งมานั่นแหละนะมาถ่ายรูปกับผมผมนั่งอยู่ก็ลากมาถ่ายรูปกับผมผมก็บอกเฮ้ยอีน้องมึงถามยัง ว่า ว่ามึงอธิบายยังว่า ว่าพี่เป็นใครหา มึงอธิบายอธิบายแล้วค่ะอธิบายแล้วค่ะมันก็บอกขอ มามามา come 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 take a photo หัวมันถาม หัวมันถามว่าใครอ่ะ บอกอีนี่มึงอะไร มึงอะไรแล้วเขาก็ไม่ถ่ายกูก็อายอีกแล้ว อายบอกมึงแล้วว่าฝรั่งเขาไม่ชอบถ่ายรูปกับคนดังบอกแล้วไม่ใช่เหมือนคนไทยคนไทยก็ชอบถ่ายรูปกับคนดังคนมีชื่อเสียงเข้าใจไหม ดังนั้นฝรั่งเขามาที่นี่เขารู้ว่า White Temple เนี่ยมีชื่อเสียงแล้วเขาสวยเขาอยากถ่ายรูปกับ White Temple นะเขาไม่ได้อยากถ่ายรูปกับเจ้าของหรอกหรือคนสร้างหรอก เข้าใจไหมคนโด่งคนดังก็ไม่สนใจแต่ว่า มันอาย เข้าใจไหม มันอายกูอายกูไม่รู้จะอายยังไงแล้วพี่น้องไกด์ขอร้องอธิบายเขาฟังก่อนว่าคนคนนี้คือใครนั่งนะมันนั่งอยู่นั่นนะมันนั่งอยู่นั่นมันเป็นใครอธิบายซะก่อนว่าเป็นคนสร้างวัดนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไปถ้าเขาสนใจบอกว่าโอ้ยไออยากถ่ายรูปกับเขามากเลยครอบครัวไออยากถ่ายรูปกับเขามากเลยกรุ๊ปไออยากถ่ายรูปมาก นะไม่ใช่บางคนเนี่ยเขาอยากถ่ายแต่ไปเรียกเขาทั้งกรุ๊ปอ่ะเขามาสิบกว่าคนอ่ะมีคนอยากถ่ายสองคนอ่ะก็ไปลากคนนึง come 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 take a photo come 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 take a photo with him with him โอ้ย very famous very famous กูจะบ้าตาย นะแล้วเขาก็ส่ายหัวก็ไม่ถ่ายกูอายกูอายเข้าใจไหมวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเข้าใจเปล่าบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วพี่น้องไกด์อ่ะ นะอายเขาอย่าไปชวนเขามาถ่ายรูปกับผม อธิบายว่าผมเป็นใครก่อนเลยเขาอยากถ่ายเองก็แค่ไปบอกเขาว่าถ้าอยู่อยากถ่ายรูปกับเขาอยู่ไปขอเองนะเดินไปขอเขาถ่ายรูปเขายินดี อย่างนี้เลยแต่เขาก็ไม่ถ่ายหรอกจริงๆแล้วเขาไม่สนใจที่จะมาถ่ายรูปเขาก็แค่ชื่นชมบอกอ๋อเหรอโอ้ชื่นชมชื่นชมนะบางคนก็เข้ามาหามาคุยเองนะแล้วก็ไม่ถ่ายรูปด้วยนะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นพี่น้องไกด์นะผมอายเข้าใจไหมกูอาย กูอายเวลาเขาไม่ถ่ายดูกูอาย สวัสดีครับ